แม้ว่าคุณจะได้เต้นตอนเริ่มปาร์ตี้ก็ตามประธานหลู่ยังไม่ปรากฏตัวฉันยังมีโอกาสอยู่เย่วูโยคุณจะต้องอยู่ใต้เท้าของฉันอยู่เสมอเพียงแค่รอฉันเอาชนะคุณได้ขอบคุณ ภรรยาฉันจะขึ้นเวทีทีหลังฉันไปเตรียมตัวก่อนดี พี่สาวยินดีด้วยวันนี้ได้เป็นนางเอก หยุดแกล้งทำเป็นเพียงแค่แสดงความโกรธของคุณอย่าเก็บมันไว้ พี่สาวฉันขอแสดงความยินดีกับคุณอย่างจริงใจแต่ เป็นนางเอกวันนี้ก็ไร้ประโยชน์คุณเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วประธานหลู่เป็นโสด โอกาสของฉันมันเยอะกว่าคุณ ดูเหมือนว่าคุณพึ่งพาผู้ชายเพื่อก้าวไปข้างหน้ามีความเชี่ยวชาญมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าประธานหลู่จะชอบคุณได้ไหม คุณจะรู้ถ้าคุณลอง อย่างน้อยฉันก็ยังโสด และคุณเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วไม่มีโอกาสชนะอีกต่อไป แล้วจะรอดู ตอนนี้ พี่เป่ยติงของคุณมาที่นี่หาคุณแล้ว พวกคุณพูดอะไรอยู่เรากำลังพูดถึงเย่รานยี่ติดต่อได้อย่างไรกับพี่สาวคุณใส่ร้ายฉันอีกแล้วพี่เป่ยติงไปกันเถอะรอจนกว่านายหลู่จะมาพยายามให้ความร่วมมือ เราได้รับเชิญผู้ก่อตั้งหลู่กรุ๊ป นายหลู่เป่ยทรงขึ้นเวทีเพื่อพูด เป็นไปได้ยังไงจริงๆแล้วเขาเป็นผู้ก่อตั้งหลู่กรุ๊ปเขานั่นเอง คนที่ซื้อชุดกับบูโหย ฉันบอกว่าสามีที่ไร้ประโยชน์ของพี่สาวทำไมจู่ๆถึงรวยขนาดนี้ปรากฏว่าพึ่งพาพี่สาวของฉันที่อยู่เตียงของชายชราเพื่อแลกกับผลประโยชน์ ไร้ยางอายมาก ไม่ต้องกังวลนะพี่เป่ยติงเราจะพบกับมิสเตอร์หลู่ในภายหลังเราสามารถบอกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ฉันเชื่อเขาจะไม่ยืนเฉยๆ วันนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณมาก ทุกคนมีงานยุ่ง แต่ก็ยังเข้าร่วมงานเลี้ยงการกุศลของตระกูลหลู่ ฉันคิดว่าทุกคนรู้เรื่องนี้วันนี้ฉันอยากจะแนะนำหลานชายของฉันหลู่เลอฮัน เลอฮันเด็กคนนี้ เคยทำงานขยันในต่างประเทศ เฮ้ทุกคนรู้ไหมว่า เอ็น ซี Group ก่อตั้งโดยเลอฮัน อะไรจริงๆแล้ว เอ็น ซี Group ก่อตั้งโดยหลู่เลอฮัน เอ็น ซี Group ได้เข้าร่วมรายชื่อบริษัท ห้าร้อย อันดับแรกในปีนี้ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าหลู่เลอฮันจะเก่งขนาดนี้ฉันคิดว่าตระกูลหลู่ดีพอแล้วไม่ได้คาดหวังเขาเป็นคนดีกว่านี้ มีเพียงผู้ชายที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้เท่านั้นที่คู่ควรกับฉัน ฉันไม่ได้คิดว่าหลู่เลอฮันเก่งขนาดนี้ พี่เป่ยติงเขาแค่ได้รับการสนับสนุนจากตระกูลหลู่ไม่ช้าก็เร็วคุณจะดีกว่าเขาหลู่เลอฮันและฉันเปรียบเทียบได้ไหม ฉันไว้ใจคุณ เชิญหลานชายของฉันอยู่ด้านล่าง ลูเลอฮันขึ้นบนเวทีมาทำความรู้จักกับทุกคน อะไร เป็นเขาได้อย่างไร เป็นไปได้ยังไง สวัสดีทุกคนฉันลูเลอฮัน โอ้พระเจ้าจ่ายเงินร้อยล้านนั้นคนที่เต้นเปิดงาน ฉันไม่ได้คาดหวังว่าประธานลู่จะหล่อขนาดนี้ใช่ไม่น่าแปลกใจเลยที่ตอนนี้เขาใจกว้างมาก ขอบคุณทุกท่านเป็นกำลังใจให้ตระกูลหลู่เสมอมาในอนาคตหวังว่าเราจะสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้เช่นกัน ดังนั้นเย่วูโยจึงรู้อยู่เสมอ เธอแต่งงานกับประธานตระกูลหลู่เธออยากเห็นเรื่องตลกของเรา ฉันไม่เคยคิดว่าเขาคือหลู่เลอฮัน เสร็จสิ้น เราไม่มีโอกาสที่จะชนะใครบอก เย่วูโยทำสิ่งที่ผิดมากมายตระกูลหลู่จะไม่ต้องการลูกสะใภ้ที่เป็นแบบนั้น พี่เป่ยติงคุณกำลังจะทำอะไร วันนี้ ให้ฉันแนะนำให้คุณรู้จักกับคนหนึ่งคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉันนั่นคือ นางสาวเย่วูโย ภรรยาของฉัน อะไร ลูเลอฮันแต่งงานแล้วจริงๆเกิดอะไรขึ้นกันแน่เมื่อไม่นานมานี้หญิงคนโตของตระกูลเย่เนื่องจากการมั่นหมายกับฟูเป่ยติงก็ส่งเสียงดังไปทุกที่ ภรรยาของฉัน นางสาวเย่วูโหย ในชีวิตของฉันคนที่แข็งแกร่งและกล้าหาญที่สุดที่ฉันเคยเห็น จากนี้ไป ฉันหวังว่าเธอและฉัน เราสามารถใช้ชีวิตที่เหลือร่วมกันอย่างมีความสุขฉันไม่ตกลง พี่เป่ยติงอย่าหุนหันพลันแล่นฉันไม่หุนหันพลันแล่นปล่อยให้ฉัน เชิญผู้ที่ขัดขวางงานปาร์ตี้ออกมา คุณไม่ต้องการที่จะรู้ใบหน้าที่แท้จริงของเย่วูโหยคืออะไรหรือคุณต้องการถูกเก็บไว้ในความมืดตลอดเวลานี้หรือฉันไม่ต้องการที่จะรู้กรุณาออกไปทันทีไม่เป็นไรให้เขาพูดเถอะฉันก็อยากรู้เหมือนกันใบหน้าที่แท้จริงของฉันคืออะไรดีแล้วฉันจะพูดสิ่งที่คุณทำออกมา คุณลาออกจากฟูกรุ๊ปใช้ประโยชน์จากตำแหน่งของคุณทำลายความร่วมมือระหว่างฟูกรุ๊ปและลูกรุ๊ปยังมีอีกไหมลืมมันซะ คุณอิจฉารันยี่ใส่ร้ายเธอ คุณยังกล่าวหาเธอว่าลอกเลียนแบบคุณด้วยซ้ำไร้ยางอาย คุณปล่อยให้รันยี่ถูกชี้แนะโดยทุกคน พี่เป่ยติงหยุดพูดได้แล้ว ฉันต้องพูด ไม่เช่นนั้นเธอก็จะทำร้ายคุณอยู่เสมอ อะไรอีก พูดออกมาหมดเลย และคุณยังวางแผนกับคนอื่น จับเย่กรุ๊ป ปล่อยให้พ่อและน้องสาวของคุณถูกไล่ออกจากเย่กรุ๊ป คนอย่างคุณไม่เมตตาไม่ยุติธรรมไม่ซื่อสัตย์ไม่กตัญญู คุณคู่ควรที่จะเป็นลูกสะใภ้ของตระกูลหลู่หรือไม่ ปรากฏว่าพวกเขามีความลับมากมาย หญิงคนโตของตระกูลเย่ใจร้ายจริงๆ เธอไม่คู่ควรที่จะเป็นภรรยาของตระกูลหลู่จริงๆ พูดได้ดี แล้วฉันจะบอกคุณตอนนี้ ทำไมฉันคนไม่มีความเมตตา ไม่ยุติธรรมไม่ซื่อสัตย์และไม่กตัญญู สามารถเป็นนางหลู่ได้ อย่าอธิบาย ปล่อยพวกเขาไป ไม่เป็นไร ถ้าพวกเขาเข้าใจฉันผิดก็ลืมมันซะ ตอนนี้อยากจะถือโอกาสดูถูกตระกูลหลู่ เราไม่สามารถปล่อยมันไป ตอนนี้ฉันจะให้ทุกคนทราบ สิ่งแรก ฉันไม่เคย เพราะความสัมพันธ์ของฉันเอง มีอิทธิพลต่อความร่วมมือระหว่างฟุกกรุ๊ปและลูกกรุ๊ป ในขณะนี้ ลูเลอฮันสามารถพิสูจน์ให้ฉันได้ แน่นอน ลูเลอฮันเป็นคนของคุณ แน่นอนจะยืนเคียงข้างคุณ ใช่แล้ว คนแปลกหน้า เขาก็ยังเข้าข้างฉัน แล้วคุณล่ะ ในฐานะคู่หมั้นของฉัน เป็นกำลังใจให้น้องสาวฉันทุกครั้ง ยังทำร้ายฉันในวันงานมั่นด้วย เกือบเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ วันนี้ คุณกำลังใช้ธงแห่งความยุติธรรมอีกครั้ง สู้เพื่อเธอที่นี่ ฟูเป่ยติง ความรักของคุณคือเย่รันยี่มาโดยตลอดใช่ไหม คุณ อย่าเปลี่ยนหัวข้อ ได้ มาพูดถึงประเด็นที่สองกันดีกว่า คุณพูด ฉันเอาต้นฉบับของเย่รันยี่ กล่าวหาเธอว่าลอกเลียนแบบใช่ไหม พี่สาวหยุดพูดเถอะ ฉันขอร้องอย่าพูดซ้ำอีก รันยี่ ไม่ได้ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรู้ความจริง เย่รันยี่น้องสาวของฉัน ผู้ชนะรางวัลที่สามของรางวัลกรีนโด ทุกคนต้องรู้เรื่องนี้ ตอนนี้คุณพูด ฉันเอาต้นฉบับของเธอ แล้วฉันจะบอกคุณ รางวัลกรีนโดเมื่อปีที่แล้ว ผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งคือฉันเอง คุณคิดว่าฉันเป็นผู้ชนะรางวัลที่หนึ่ง จำเป็นต้องอิจฉาคนชนะรางวัลที่สามไหม อะไร โอ้พระเจ้า เย่วูโยชนะรางวัลที่หนึ่ง รางวัลกรีนดอจริงๆ เธอคู่ควรเป็นลูกสะใภ้ของตระกูลหลู่ รางวัลนี้ยากไหมที่จะชนะ รางวัลออสการ์แห่งการออกแบบ คุณคิดว่ายังไง หยุดพูดและฟังต่อไป เรื่องตลก คุณบอกว่าคุณถูกรางวัลที่หนึ่ง ทุกคนจะเชื่อไหม มีนักข่าวมาร่วมงานมากมาย ถ้าฉันโกหก จะถูกเปิดเผยเร็วๆ นี้ พี่สาว คุณต้องทำแบบนี้กับฉันไหม ฉันแค่ต่อสู้กลับ หากคุณต้องการที่จะตำหนิ เพียงแค่ตำหนิฟูเป่ยติง พี่เป่ยติง ไปกันเถอะ หยุด ฉันยังไม่เสร็จเลย ตอนนี้ขอพูดถึงประเด็นที่สาม คุณบอกว่าฉันวางแผนเพื่อใส่ร้ายน้องสาวของฉันคุณได้ขอคำยืนยันหรือไม่คนนั้นตอนนี้เพราะกฎเกณฑ์ของเจ้าหน้าที่ไม่ได้เขียนไว้มีการสอบสวนคดี ส่วนเย่กรุ๊ปนั่นคือบริษัทของแม่ฉัน ต้องมีหลายคน รู้จักแม่ของฉันนางสาวเย่ซินตง เย่กรุ๊ปก่อตั้งโดยเธอ ฉันต้องสละบริษัทไหมนี่ถือเป็นความจงรักภักดีความชอบธรรมและความกตัญญูหรือไม่ฉันสามารถพิสูจน์ได้เย่กรุ๊ปก่อตั้งโดยนางสาวเย่ซินตงอย่างแท้จริงเธอเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งในตอนนั้นใช่สไตล์ของหญิงคนโตของตระกูลเย่ทำให้ฉันนึกถึงแม่ของเธอเธอเคยเป็นคนรักในฝันของหลายๆคนน่าเสียดายที่เย่ชูงคางคกตัวแก่นั้นเอาเปรียบคุณอยากได้ฟังอะไรอีกบ้างฉันรู้ทุกอย่างและจะบอกให้คุณพาสองคนนี้ออกไปจากที่นี่ที เริ่มตั้งแต่วันนี้ไม่ได้รับอนุญาตให้ก้าวเข้าสู่วงการของตระกูลหลู่ จากนี้ไปใครก็ตามที่มีความสัมพันธ์ทางธุรกิจ กับตระกูลฟูและเย่รันยี่ก็ถือว่าพวกเขา ต่อต้านฉันกับหลู่กรุ๊ปเช่นกัน ปล่อยฉัน ทำไมคุณโกหกฉัน พี่เป่ยติงฉันไม่ ฉันตัดสินคุณผิดจริงๆ ฉันแก้มันได้ ทำไมคุณถึงต้องการเปิดแผลแล้วแสดงให้คนอื่นเห็น ชื่อเสียงของหลู่กรุ๊ปสำคัญกว่าฉันฉันไม่สามารถปล่อยให้คุณลำบากใจคนโง่ ฉันจะไปเอารถก่อน วูโย มันเป็นความผิดของฉันเป็นความผิดของฉันเสมอฉันเองที่ฟังคำใส่ร้ายขอโทษมากฉันไม่ยอมรับคำขอโทษของคุณ เรารู้จักกันมาแปดปีแล้วแปดปีแล้วแห่งความรักคุณเชื่อสิ่งที่คนอื่นพูดได้ง่าย เป็นความผิดของฉัน ขอโทษ คุณไป ฉันไม่มีเวลาฟังข้อแก้ตัวของคุณตอนนี้ ฉันเตือนคุณไว้ก่อนแล้วหยุดรบกวนภรรยาของฉันคุณไม่ได้ยินเหรอฉันแค่อยากจะขอโทษอูโยไม่ต้องการคุณใจดีที่รักกลับบ้านเถอะ มามา มา วันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างทำให้ผู้ชมตะลึง ซี อี โอ ของตระกูลหลู่คบกับคุณคนเดียวหรือไม่ จบแล้วจบหมดแล้ว มีอะไรเหรอ ยี่ยี่เกิดอะไรขึ้นพูดอะไรสักอย่างเร็วๆเกิดอะไรขึ้นกับคุณแม่จะตัดสินใจแทนคุณคุณตัดสินใจคุณทำอะไรได้บ้าง คุณพูดแบบนั้นกับแม่ได้ยังไงฉันพูดยังไงได้เย่วูโยแต่งงานกับตระกูลหลู่คนไร้ประโยชน์นั้นจริงๆแล้วเขาเป็นทายาทของตระกูลหลู่ อะไร อ่านผิดหรือเปล่าคะ งานเลี้ยงเพื่อการกุศลของหลู่กรุ๊ปในวันนี้ สิ่งที่น่าสังเกตมากที่สุดก็คือลูเลอร์ฮันประธานหลู่กรุ๊ปปรากฏตัวครั้งแรกต่อหน้าสื่อเขาและนางสาวเย่วูโยภรรยาของเขา มันเป็นความจริง พ่อคะเราควรทำยังไงดี ไม่ได้คาดหวัง เธอมีความสามารถขนาดนี้ คุณไม่จำเป็นต้องกังวล ฉันอยากให้เธอ มอบตำแหน่งของนางหลูให้กับคุณ อะไร แต่พี่สาวของฉันจะเห็นด้วยไหม เรื่องนี้ เธอต้องทำตามฉันบอก ฮัลโหล คุณกลับบ้านทันที ฉันมีข้าวของของแม่คุณที่อยากจะมอบให้คุณ ฉันต้องกลับบ้าน ฉันไปกับคุณ ไม่ต้องการ ตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่าฉันเป็นลูกสะใภ้ของตระกูลหลู่ ไม่กล้าสัมผัสฉัน ฉันจะไปกับคุณ ลูกเขยมาแล้วหรอ นั่งลงอย่างรวดเร็ว ไม่จำเป็นต้องดื่มชา คุณไม่ได้พูด อยากจะให้ข้าวของของแม่ฉันบ้างเหรอ คุณพูดแบบนี้ได้อย่างไร วูโยนิสัยไม่ค่อยดี กรุณายกโทษให้ฉัน ช่างเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆ ฉันชอบนิสัยของวูโย ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณเป็นการส่วนตัว มีเรื่องไร้ยางอายอะไร ทำไมจะไม่พูดต่อหน้าทุกคนได้ คุณต้องการสิ่งนั้นหรือไม่ คุณรอฉันอยู่ที่นี่ ฉันจะไปกับพ่อของฉัน ใช่แล้วพี่เขย คุณเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว เพียงแค่หยุดพัก เอาของมาให้ฉัน ฉันสามารถให้แก่คุณได้ แต่คุณต้องยอมรับเงื่อนไขข้อหนึ่ง เงื่อนไขอะไร อย่ากับลูเลอฮัน ให้รันยี่แต่งงานกับลูเลอฮัน คุณพูดอะไร ถ้าคุณไม่เห็นด้วย อย่าแม้แต่จะคิดที่จะเอาข้าวของของแม่ไป ฉันจะได้รับของของแม่ไม่ช้าก็เร็ว อย่าคิดเกี่ยวกับเงื่อนไขนี้ด้วยซ้ำ ผู้ดื้อรั้น ฉันไม่ควรให้กำเนิดคุณ ไปกันเถอะ เอาได้หรือยัง ยังไม่ได้ แต่ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้มา พี่สาวไม่ต้องกังวล คุณควรคิดให้รอบคอบเชื่อฟังคำพูดของพ่อ คุณมีส่วนร่วมในแผนนี้ด้วยใช่ไหม ฉันบอกคุณ หยุดมีความฝันอันยิ่งใหญ่ได้แล้ว อะไรทำให้คุณโกรธขนาดนี้ พวกเขาต้องการให้ฉันหย่ากับคุณจริงๆ ให้เยรันยี่แต่งงานกับคุณ พวกเขากล้าคิดจริงๆ แต่ฉันดีใจที่เห็นคุณโกรธ ทำไม แสดงว่าคุณใส่ใจฉัน นั่งดีๆและกลับบ้าน เย่วูโหยผู้หญิง ในรักคุณมาก ฉันบอกแล้วไม่ได้ผล ไม่ต้องกังวล พ่อของคุณทำไม่ได้ เพราะเขามืออ่อนเกินไป ไม่กล้าทำเกินกว่านี้ แม่ช่วยคุณ ฉันสามารถทำให้แม่ของเธอจากไปอย่างเงียบๆ ได้ แน่นอนฉันสามารถส่งเธอไปได้เช่นกัน สามี คุณคิดว่าเป็นลูกสาวเหมือนกัน ทำไมพ่อของฉันชอบน้องสาวของฉันมาก ฉันคิดว่าหลังจากที่พวกเขารู้ว่าฉันแต่งงานกับคุณ จะเปลี่ยนแปลง ภรรยา ไม่ต้องสนใจ พวกเขาไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญตอนนี้ เรายังมีถนนยาวข้างหน้า คุณไม่ได้ปล่อยฉันไป เพียงแค่ผ่อนคลาย แม้ว่าวันหนึ่งคุณต้องการจะทิ้งฉัน ฉันจะเกาะติดกับคุณด้วย ปรากฏว่าฉันคิดผิดมาตลอด ผิดมาก ไม่ได้ ฉันไม่สามารถยอมแพ้ เธอแต่งงานกับลูเลอฮันมานานเท่าไหร่แล้ว เรารักกันมาห้าปีแล้ว เธอคงจะยังรักฉันอยู่ ถูกต้อง เธอรักฉัน ฉันอยากจะชนะเธอกลับ ตัวตนของลูเลอฮัน ฉันควรต่อสู้กับเขายังไง สวัสดีฉันเป็นแม่ ทำไมคุณถึงโทรมาในเวลานี้ เป่ยติง แม่รู้เรื่องวันนี้แล้ว ตอนนี้ฟุกรุกอยู่คนเดียว และไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ จะล้มสลายเร็วๆนี้ ถ้าคุณต้องการ แม่ช่วยคุณได้ ช่วยฉัน เมื่อคุณทิ้งฉัน ตัดสินใจเด็ดขาดกับพ่อของฉัน ตอนนี้โทรมา มันเป็นการแสดงใช่ไหม คุณไม่ได้อยากรู้เสมอว่า ฉันแต่งงานกับใครเหรอ ตอนนี้แม่บอกคุณ คนที่ฉันแต่งงาน เขาเป็นพ่อของหลู่เลอฮัน ตอนนี้เรามีจุดประสงค์เดียวกัน คุณเชื่อไหมว่าแม่สามารถช่วยคุณได้ ช่วยฉันด้วย ช่วยตัวเองดีกว่า ไม่ว่าอะไรก็ตาม คุณต้องการดูอะ เย่วูโยและลูเลอฮันจะอยู่ด้วยกันตลอดไปหรือ ได้ ฉันตกลง ปล่อยฉันไป คุณคือใคร ฉันคือฟู่เป่ยติง คุณมีข้อมูลการติดต่อของฉันอย่างไร โอเคไม่ต้องถาม ตั้งใจฟังสิ่งที่ฉันพูดต่อไป ฉันเห็นในโรงรถใต้ดิน คนอื่นพาวูโย รีบใช้ทุกอย่าง ใช้การเชื่อมต่อของคุณเพื่อค้นหาเธอ ไม่เช่นนั้นเธอจะต้องตกอยู่ในอันตรายคุณได้ยินฉันไหม โทรแจ้งตำรวจทันที ใช้กำลังทั้งหมดได้ ตรวจสอบตำแหน่งปัจจุบันของภรรยาฉันอย่างละเอียด ในที่สุดคุณก็ตื่นแล้ว เธออยากทำอะไรล่ะ แน่นอนฉันจะทำร้ายคุณ ใครขอให้คุณขวางทางของรันยี่ คุณกำลังฝ่าฝืนกฎหมาย คุณทำได้คุณก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงกฎหมายได้ ใช่แล้ว คุณแม่ของคุณก็พูดแบบเดียวกันตอนนั้น แต่เธอเสียชีวิตไปหลายปีแล้ว ฉันยังมีชีวิตอยู่และสบายดี คุณทำร้ายแม่ของฉัน เมื่อเธอจากไป เพราะโรคเหรอ เวลาหลายปี คุณยังเชื่อเรื่องนี้จริงๆ เธอได้รับอาหารที่ไม่ดีโดยบังเอิญ ที่นี่ด้วย ฉันให้อาหาร ป้อนเธอกิน คุณเชื่อฟังและกินมันด้วยตัวเอง หรือฉันควรบังคับให้อาหารคุณ แม่ของฉันถูกคุณทำร้ายจริงๆ ฉันจะไม่ปล่อยคุณไป ไม่ปล่อยฉัน ฉันอยากจะดู คุณมีความสามารถนี้อีกต่อไปไหม เปิดปากของคุณ